สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ตามที่ได้สัญญาไว้ในคลิปสรุปสั้นๆ ของเนื้อหาไลฟ์ 2.6 ว่าจะมีซีรีส์ดาวหรือกาวสำหรับอายาโตะตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาใน patch 2.6 นี้ครับ ในคลิปนี้ผมมาทำตามสัญญาแล้ว ส่วนว่าตัวละครนี้ในทางทฤษฎีจะดูดีแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยโคด้าช็อปเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆ อีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆ ก็ได้เพชรเข้า ID ของเพื่อนๆ แล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ID Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ตัวละครกัน เรามาทำความรู้จักกับสกิลแต่ละสกิลของอายาโตะกันก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกคือสกิล E สำหรับสกิล E ของอายาโตะเนี่ยจะเป็นการสร้างร่างจำแลงน้ำขึ้นมา แล้วระเบิดออกสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ๆครับ นอกจากนี้ดาบของอายาโตะเนี่ยจะเคลือบน้ำแล้วก็ทำให้อายาโตะเนี่ยโจมตีเป็นธาตุน้ำได้ต่อเนื่อง 6 วินาที ซึ่ง damage ที่ทำได้จะคิดตามค่าพลังโจมตีของอายาโตะเองครับ นอกจากนี้สกิล E ของอายาโตะยังมี mechanic ในการเสริม damage เพิ่มเติม โดยเมื่ออายาโตะโจมตีปกติในโหมดของสกิล E แล้ว จะมีการเก็บ stack นามิเซนขึ้น ซึ่งทำให้อายาโตะเนี่ยสามารถนำค่า HP ของตัวเองมาทำ damage เสริมให้กับการโจมตีปกติได้ครับ สกิลนี้ถือว่าเป็น damage หลักก้อนใหญ่ของตัวอายาโตะเลย ซึ่งถ้าเราลองดูในภาพรวมแล้วเนี่ยสกิล E ของอายาโตะจะมีจุดเด่นที่ความรวดเร็วในการออกท่วงท่า แล้วก็ความกว้างของสกิลครับทำให้ถ้าเรา set up ดีๆอายาโตะเนี่ยจะเป็นตัวละครหนึ่งเลยครับที่สามารถรีด damage ในช่วงต้นได้สูงมาก แต่สกิลนี้ก็มีข้อเสียอยู่ประมาณนึงเหมือนกันครับ นั่นก็คือเรื่องของตัวคูณ damage ที่ค่อนข้างเบา แล้วก็เรื่อง status ATK ของตัวละครที่ค่อนข้างน้อยครับทำให้ damage ที่ออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์มอนเดี่ยวครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเวลาเราเจอกับสถานการณ์แบบนี้เราก็มีวิธีแก้อยู่เหมือนกันครับ นั่นก็คือการจับอายาโตะไปทำปฏิกิริยาธาตุเพิ่มเติมนั่นเอง ซึ่งก็คือการทำ Vaporize ครับ แต่พอลองวิเคราะห์ในทางทฤษฎีแล้วตัวอายาโตะเนี่ยกลับมีปัญหาด้านนี้พอสมควรเลยทีเดียว ในทีมทำระเหยที่ให้ตัวอายาโตะเนี่ยเป็น base น้ำแล้วก็ให้ตัวละครธาตุไฟเป็นคนปิดปฏิกิริยา ยกตัวอย่างเช่นเราเอาอายาโตะเนี่ยไปเล่นกับตัวของเซียงหลิง เราก็จะพบว่าสกิล E ของอายาโตะนั้นไม่สามารถแปะน้ำให้กับเซียงหลิงได้ดีพอเท่ากับตัวละครธาตุน้ำตัวอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นชายหรือว่าซิงชิวครับสองตัวละครนี้นั้นมี uptime ในการแปะน้ำให้กับเซียงหลิง 100%ในขณะที่อายาโตะนั้นมีช่วงเวลาในการกดสกิล E เพื่อแปะน้ำได้เพียงแค่ 6 วินาทีเท่านั้นครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับ ulti ของเซียงหลิงที่กินระยะเวลาถึง 14 วินาทีทำให้อายาโตะเนี่ยไม่สามารถแปะน้ำให้กับเซียงหลิงได้ดีพอครับส่วนในทีมทำระเหยที่ให้พี่โตะของเราปิดปฏิกิริยาธาตุเอง หรือก็คือเรานำไปเล่นกับในทีมที่มีการแปะเกจธาตุไฟอย่างต่อเนื่อง เช่นเราเล่นอายาโตะคู่กับตัวของเซียงหลิง จีน แล้วก็เบนเนตเรากลับพบว่าอายาโตะเนี่ยสามารถทำ Vaporize ได้เพียงแค่ 5 ครั้งจากการโจมตีทั้งหมด 15 ครั้งครับทำให้เราไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะปั้น EM เพื่อให้อายาโตะทำระเหยได้แรงๆ ดังนั้นใครที่อยากให้อายาโตะเป็นตัว damage หลักได้เนี่ยก็คงมีวิธีเดียวครับ คือการหาตัวละครมาส่ง buff ให้ เช่นเรานำตัวของยุนจินหรือว่าเบนเนตมาช่วยเป็นต้นครับอีกข้อที่เป็นปัญหาเช่นเดียวกันก็คืออนุธาตุที่สกิล E ของอายาโตะสร้างขึ้นครับ อันนี้จัดว่าน้อยเลย ตลอดการวนทีม 20 วินาที หากเรากดสกิล E 1 ครั้ง จะมีอนุธาตุในสนามแค่เพียง 4-5 ลูกเท่านั้น ซึ่งเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยครับ เมื่อเทียบกับค่า cost ในการกดไม้ตายของตัวละคร ซึ่งเดี๋ยวในจุดนี้เนี่ยเราจะยกไปคุยกันอีกทีในส่วนของสกิล Ultimate ครับ ในส่วนของสกิล Ultimate นั้นอายาโตะเนี่ยจะสร้างโดมฝนธาตุน้ำขึ้นมา ลักษณะจะคล้ายๆกับตัวของสกิล Ultimate ของการยูครับ แต่ว่าจุดต่างนั้นจะอยู่ที่ฝนค่อนข้างตกแบบซูม แล้วก็มี buff เพิ่มความเสียหายในการโจมตีปกติให้กับตัวละครที่อยู่ใต้โดมด้วยครับ ดังนั้นเนื่องด้วยการแปะน้ำของโดมที่ค่อนข้างซูม แล้วก็กำหนดไม่ได้ว่าจะโดน monster ตัวใดเนี่ยทำให้ตัวละครนี้ไม่สามารถแปะน้ำให้กับตี้ทำระเหยได้ครับ แต่ยังคงเพียงพอในการใช้งานในทีมแช่แข็งอยู่ แต่ก็ด้วยค่า cost ในการกดไม้ตายที่สูงกว่า 80 หน่วย แล้วก็เรื่องของการสร้างอนุธาตุที่ค่อนข้างน้อยจากสกิล E ทำให้ตัวละครนี้ในฐานะตัวละคร support ทีมแช่แข็ง เราจะต้องปั้น ER ให้กับตัวละครนี้พอสมควรเลยครับซึ่งจากที่ลองคำนวณใน format ของทีมแช่แข็งปกติที่จะประกอบไปด้วยตัวละครธาตุน้ำแข็ง 2 ตัว ตัวละครธาตุลม 1 ตัว แล้วก็ตัวละครธาตุน้ำอีก 1 ตัวเนี่ย จะเห็นว่าแม้อายาโตะจะถือตัวของเฟลเนสซอสดาบที่มีส่วนช่วยในการแก้ไขพลังงานให้กับตัวละครที่สวมใส่ก็ตาม เรายังมีความจำเป็นต้องปั้น ER ให้สูงถึง 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นตัวละครเนี้ยจัดว่าขาดแคลนพลังงานพอสมควรเลยเอาละครับ พอเราทราบถึงสกิลต่างๆของอายาโตะเรียบร้อยแล้ว เราลองมาวิเคราะห์ตัวละครนี้กันสักนิดละกันนะครับสำหรับอายาโตะเนี่ยเราสามารถเล่นได้ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือ Support Enabler หรือก็คือตัวละครแปะน้ำในทีมแช่แข็งครับ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งจะเป็นตัวของ Main Carry ตัวทำ damage หลักในสนามครับ มาดูที่หน้าที่แรกกันก่อนคือ Support Enabler หรือก็คือตัวละครแปะน้ำเพื่อให้เราเห็นภาพมากขึ้น ผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับตัวละครธาตุน้ำที่เราใช้กันอยู่ในทีมแช่แข็งปัจจุบันแล้วกันนะครับจากแผนภูมิเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อเราเปรียบเทียบ damage ของทีมอายากะเมื่อเราเปลี่ยนตัวละครธาตุน้ำเป็นตัวละครต่างๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า damage ของทีมอายากะที่เราใส่ตัวของโมนาหรือว่าโคโคมิเข้าไปในทีมดูค่อนข้างดีกว่าอายาโตะพอสมควรเลยครับทั้งนี้เนื่องจากแม้ว่าโคโคมิและก็โมนาเนี่ยจะมี damage ส่วนตัวไม่ค่อยมาก แต่ตัวละครเหล่านี้เป็นตัวละครสื่อเวทที่มีจุดเด่นในเรื่องของการส่ง buff ให้กับทีมครับ ทั้งคู่สามารถใส่สมุด Thrilling Tale of Dragon Slayer เพิ่มพลังโจมตีให้กับอายากะได้ อีกทั้งยังสามารถใส่4 Noblesse หรือว่า4 Tenacity เพื่อ boost damage ให้กับทั้งทีม นอกจากนี้ skill ultimate ของโมนาเนี่ยยังช่วยทำให้อายากะของเราแรงขึ้นอย่างมากอีกด้วยครับ ส่วนทางอายาโตะนั้นถึงแม้ว่าตัวเองจะมี potential ในการทำ damage ที่มากกว่าโมนาและก็โคโคมิ แต่เพราะเราเสีย status ไปจำนวนมากครับเพื่อปั้นค่าฟื้นฟูพลังงาน และเราก็มีความจำเป็นต้องใช้ดาบที่เน้นฟื้นฟูพลังงานมากกว่าดาบที่เน้น damage ทำให้อายาโตะเนี่ยสามารถทำ damage ชดเชย buff ของตัวละครทั้งสองได้ค่อนข้างยากครับ ภาพรวมเลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่อย่างไรก็ดีในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้มีโมนา แล้วก็ไม่ได้คิดจะเปิดโคโคมิเนี่ยอายาโตะก็ยังคงสามารถทำหน้าที่แปะน้ำให้ทีมแช่แข็งได้ดีพอจะเปิดมาใช้งานครับ อีกหน้าที่คือตัว main carry หรือก็คือตัวทำ damage หลักครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจว่า damage ที่อายาโตะสามารถทำได้นั้นกลับไม่น่าพึงพอใจนะครับ เพราะอายาโตะที่ใส่อาวุธอย่างดาบเจดแล้วก็ได้ buff ulti ของเบนเนตเรียบร้อยแล้วเนี่ย มี damage ส่วนตัวเทียบเท่ากับโคโคมิที่ใส่ตัวของ Artifact Ocean Hill Claim เท่านั้นครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าตัวคูณ damage ที่ค่อนข้างน้อย แล้วก็สเกลการเติบโตของ ATK ที่ไม่ได้สูงอย่างที่กล่าวไปในช่วงต้นครับ แต่ถึงแม้ว่าจะดูเบา แต่ก็อย่าถอดใจจากพี่โตกันนะ เพราะว่า damage ของอายาโตะเนี่ยมี skill ที่กว้างกว่าโคโคมิพอสมควรเลย ถ้าเรา set up ดีๆ สามารถทำ monster กระจุกรวมกันได้ ตัวเลขของพี่โตะที่เห็นในกราฟเนี่ยก็จะมากขึ้นไปพอตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมตอนนี้ใครที่คิดจะเปิดอายาโตะมา support ทีมแช่แข็งเนี่ย อันนี้ผมอาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับ หากคุณมีตัวของโคโคมิแล้วก็โมนาอยู่แล้ว แต่ถ้าทั้ง ID ของคุณมีแค่ซิงชิวตัวเดียว และคุณก็เก็บเพชรเปิดโคโคมิไม่ทันเนี่ยอายาโตะอาจจะพอตอบโจทย์อยู่บ้างครับ ส่วนในขาของตัวละคร damage หลักอายาโตะเนี่ยถือว่ามี damage ที่จัดว่าค่อนข้างเบาครับ แต่หากคุณมีใจรักในพี่ชานมไข่มุกจริงๆ ลองฝึก skill play ในการ set up สักหน่อย damage ของพี่โตะก็จะเพียงพอในการจบ content ยากๆได้อยู่ครับ เอาละครับ สาธยายถึง skill ของพี่โตะไปพอสมควรแล้ว เราลองมาดูกันดีกว่าครับ ว่าถ้าจะปั้นตัวละครตัวนี้ เรามีวิธีการปั้นยังไงกันบ้าง อันดับแรกมาดูกันที่อาวุธครับ แผนภูมิต่อไปนี้เป็นแผนภูมิเปรียบเทียบ damage ของอายาโตะเมื่ออายาโตะเนี่ยใส่อาวุธชิ้นต่างๆ เพื่อนๆสามารถกด pause แล้วก็เลือกใช้งานได้ตามชอบเลยครับ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากดูกราฟ ผมได้นำกราฟมาสักครู่เนี่ยมาทำเป็นตารางอาวุธแนะนำให้ตามนี้เลยนะ ในบรรดาอาวุธ 5 ดาวทั้งหมดเป็นที่น่าแปลกใจมากครับ ว่าอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับอายาโตะเนี่ยดันไม่ใช่อาวุธประจำตัว แต่กลับกลายเป็นดาบเจดอาวุธคู่บ้านคู่เมืองของเราครับ แต่อย่างไรก็ดีหากเราทำค่า ER ให้ตามๆดาบฮารันที่เป็นดาบประจำตัวของอายาโตะเนี่ยก็อาจจะแรงกว่าดาบเจดได้ครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีดาบเจดอยู่แล้วอาจจะใช้ดาบนั้นไปก่อนได้ ส่วนใครที่ไม่มีดาบเจดเนี่ยอาจจะเปิดฮารันไว้ใช้ก็ไม่ว่ากันครับ ดาบอีกเล่มที่น่าใช้งานจะเป็นตัวของมิสวิตเตอร์ครับ damage ของดาบนี้แตกต่างจาก 2 เล่มแรกไม่ได้เยอะมาก ส่วนอายาโตะสาย support แปะน้ำสกายวอร์ดที่ช่วยแจก ER ให้กับอายาโตะเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับ มาต่อกันที่ดาบ4ดาวกันบ้างครับ ดาบ4ดาวที่แนะนำเนี่ยจะเป็นตัวของดาบ Black Sword ค่า stat crit rate กับ passive ของอาวุธเนี่ยใช้งานได้ดีกับอายาโตะพอตัวเลยครับ ส่วน Lion Roar ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกัน ถ้าเราได้ใช้งาน passive ของอาวุธ ยกตัวอย่างเช่นเรานำอายาโตะไปเล่นทีม Tracer เป็นต้นครับ ส่วนสายฟรีเนี่ยคงไม่ได้มีตัวเลือกอะไรมาก ผมแนะนำเป็นตัวของอเมโนมะหรือว่าอาจจะแลกแบ็คคลิปมาใช้งานก็ได้ครับ ในส่วนของ Artifact นั้น damage ที่ได้จากเซตต่างๆเนี่ยจะเป็นไปตามนี้เลยครับ เซตที่ผมแนะนำให้ใช้จะเป็นตัวของ 4 Heart of Depth แล้วก็ 4 Gladiator ครับ ส่วนอีกเซตที่ใช้งานได้เหมือนกันเนี่ยจะเป็นเซตยำระหว่างตัวของ 2 Noblesse 2 Heart of Depth กับ 2 Gladiator ครับ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้ถ้า sub stat ของ Artifact เนี่ยค่อนข้างสวยนะ ส่วนเซต Artifact ใหม่ สี Echo เนี่ยอันนี้ค่อนข้าง damage เหวี่ยงครับแล้วก็ควบคุมได้ยาก อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงก็ใช้เซตนี้ได้ครับจริงๆ ยังมี Artifact อีก 2 เซตที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากสกิล Ultimate ของ Ayato ค่อนข้างตก random แล้วก็เบา ทำให้เราอาจจะปั้นตัวละครได้โดยไม่ต้องกด ulti ครับ ซึ่งเซตที่ผมแนะนำในกรณีแบบนี้จะเป็นตัวของ4ชิเมนาวะ เพื่อเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้สูงที่สุด อีกเซตที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือตัวของ4 Fury ครับ ในกรณีที่เราเล่นทีมชาร์จไฟฟ้า เนื่องจากเซตนี้จะช่วยลด cooldown ของสกิล E ได้ ทำให้เราสามารถยืนตีในสนามได้นานขึ้น แล้วก็ทำให้เรา proc ulti ของ Sub DPS ได้เยอะขึ้นครับ อย่างไรก็ดีเซตเหล่านี้อาจจะต้องรอใช้งานจริงกันก่อนครับ ว่ามัน work แค่ในทางทฤษฎีหรือเปล่า ในทางปฏิบัติจริงอาจจะไม่ work เท่าที่ควรก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ควรฟาร์มรอครับ เอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดของข้อมูลที่ผมทราบเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ส่วนข้อมูลที่ต้องอาศัยการลองเล่นจริงเข้าช่วย เช่นการจัดทีมให้เหมาะสมกับอายาโตะเนี่ย อันนี้ผมขอค้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ตัวละครเข้าแล้วผมอาจจะมาทำไกด์อัปเดตอีกทีอ๋อแล้วผมก็ขอ disclaimer ไว้ก่อนนะครับ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่การคำนวณในทางทฤษฎีเท่านั้น ซึ่งมันจะจริงเท็จประการใดเนี่ย อันนี้ต้องรอการทดสอบใช้งานจริงกันก่อนนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเราโคด้าช็อปด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ